ครับสวัสดีครับ ผม Pokpong Malapetch อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากครั้งที่แล้วต่อจากการที่ผมได้เล่าประวัติของครูบัวค้างไว้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าต่อในเรื่องของจุดเริ่มต้นนะครับ โดยการเล่าวันนี้นะครับจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมได้ไปสัมภาษณ์นักเขียนท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้เขียนหนังสือคอลัมน์เกี่ยวกับมวยนะครับ ใน นิตยสารศิลปะและวัฒนธรรม โดยท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ไปสัมภาษณ์ครูบัวในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในวัย 84 ปีณตอนนั้นนะครับ แล้วก็ผมจะอิงประวัติบางส่วนเนี่ยจากหนังสืองานศพของครูประจวบนินอาชา ซึ่งเป็นลูกชายของครูบัว แล้วก็หนังสืองานศพของครูบัวที่เขียนประวัติด้วยครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ครูบัววัดอิ่มมีชื่อเดิมว่าเหียบ โดยวัดอิ่ม ผมทราบมาจากผู้เขียนนิตยสารศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ ว่าเดิมทีเนี่ยวัดเป็นชื่อของปู่ ส่วนอิ่มเป็นชื่อของย่า จึงนำมาตั้งใช้เป็นนามสกุลของตระกูลของครูบัวเอง ครูบัวเกิดวันที่ 15 พฤษภาคม 2440 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา ที่บ้านดอนขวาง ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ครูบัวหัดมวยครั้งแรกนะครับ เมื่ออายุ 15 ถึง 16 ปี ส่วนนี้อิงจากศิลปะวัฒนธรรมนะครับ โดยหัดกับครูนิน ครูทน ครูลุ่ง และนายเอี่ยมนายอ่องผู้เป็นพี่ชาย ที่หนองสองห้องและที่ทะเล โดยจะซ้อมกันตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็น โดยมีเพื่อนร่วมฝึกกันหลายคนเลย การซ้อมในสมัยนั้นไม่มีนวมเหมือนปัจจุบัน ต้องใช้ผ้าขาวม้าพันมือแล้วก็ฝึกหัดกัน ซึ่งในหนังสืองานศพนะครับจะมีนายแดงไทยประเสริฐหรือว่าหมื่นชะงัดเชิงชกเนี่ยเป็นพี่ที่ซ้อมด้วยอยู่ใน หนังสืองานศพนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าท่านได้ซ้อมด้วยกันมาจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ได้สัมภาษณ์กับลูกศิษย์ของทางครูบัวเนี่ยท่านก็ไม่ได้เน้นถึงนายแดงไทยประเสริฐมากนัก ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ เท่าที่ผมอ่านทบทวนเทียบหลักฐานที่เขียนถึงอย่างชัดจริงๆเนี่ยในหนังสืองานศพคือครูทนและพี่ๆเพื่อนๆ ซึ่งในส่วนที่ผมสัมภาษณ์ผู้เขียนหนังสือศิลปะวัฒนธรรม ผู้ที่สัมภาษณ์ครูบัวขณะที่ครูบัวท่านยังมีชีวิตนะครับ5บุคคลดังกล่าวครูทน ครูนิน ครูลุ่งนายเอี่ยมนายอ่องที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมีบทบาทอย่างเห็นชัดแน่นอนครับ ครับ เดี๋ยวสำหรับตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มโพสต์ลงที่ เพจส่วนตัวของผมอีกเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจที่เกี่ยวกับไฟท์ชก การซ้อม แล้วก็เกี่ยวกับหมัดหมัดมวยมวยนะครับ ในเพจ Pokpong Malapetch The Cabin Crew นะครับผมนี่จะเป็นเพจหลักที่ผมจะอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลมวยที่ผมได้ทำ research มาทั้งหมดเลยครับ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ